นี่คือ NerdPod
พอดคนเนิร์ด
สวัสดีครับ NerdPod นะครับ พอดคนเนิร์ดวันนี้เราจะมาคุยประเด็นที่
กูรอละ
เข้มข้น
<laughs> กูรอ กูรอแล้วไม่ได้ไม่ได้พูดคำนี้หลาย
เฉือดเฉือน
หลาย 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 หลายเดือนละ
เราพูดกันคำนี้เนาะ
ประเด็นที่
เข้มข้น
เผ็ดร้อน
เออเผ็ดร้อนเออ
เผ็ดร้อนนะฮะ ไอ้นี่ลืม
เออลืมลืมคำนี้ไปแล้วเออ
ไม่ได้ลืม นานละ นานมากไม่ได้พูดกันอ่ะโอเค
อ่ะ เผ็ดร้อนจริงอันนี้เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุเมื่อสดสดร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
ตอนนี้ผมตอนที่เราอัดกันเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่แปดนะครับ
ใช่
แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นมาประมาณช่วงวันที่สี่
ใช่วันที่ห้าวันที่สี่ที่ห้านี่แหละ
ผมจำไม่ได้นะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อเหตุสลดที่เกิดขึ้นกลางเมืองนะครับผมก็เด็กอายุยี่สิบสี่นะฮะก่อเหตุยิงกราดนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ในห้างค้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
ครับ
นะครับ ก็พบว่า เอ่อทางทางเบื้องต้นเนี่ยนะเขาใช้คำว่าเบื้องต้นนะ
อืมฮึ
เบื้องต้นแปลว่าอะไร ยังไม่ได้ทำการสืบนะฮะเรื่องสืบนี่ไม่สืบ
อืมฮึ
สืบหาเบื้องต้นก่อนนะ
อืม
พบว่าผู้ก่อเหตุมีประวัติติดเกมแนว Battle Royale นะ ก็เลยถูกมา
อืมฮึ
พูดนะหยิบโยงนะ
อ่า
สื่อก็พาดหัวข่าวเอาสนุกนะ
อืม
ว่าเด็กติดเกมเลยก้าวร้าวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่
อืมฮึ
นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะว่าการที่สื่อเนี่ยโยนข่าวว่าเฮ้ยเด็กติดเกม ก้าวร้าวติดเกม อ๋อยิงตายิงคนตาอ๋อติดเกม สักพักหนึ่งหนักไปถึงขั้นว่าเหตุยิงกราดที่โคราชนะสื่อก็ไปยกนะฮะ
อืมฮึ อืม
ว่าคนที่ยิงเนี่ยติดเกม จี ที เอ
อ่าเหมือนเหมือนไปถามถามเพื่อนเพื่อนกันอะไรอย่างนั้นอ่ะ
คือ อ่ะ คือไม่คือสื่อไทยเนี่ยอยากจะรีบสรุป
เออ อือฮึ
เพราะกลัวว่าจะพาดหัวข่าวไม่ทัน เดี๋ยวจะพิมพ์ไม่ทัน
อ่า มันแย่งกัน
มันแย่งกัน
อ่าแย่งพื้นที่สื่อกันงี้อืมฮึ
นะฮะแล้วเรื่องนี้อ่ะถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านี้อีก
อือฮึ
เด็กทำมารุนแรงขึ้นมาทันที โทษเกมทันที แล้วสมัยก่อนไม่มีโซเชียลมีเดียนะ
อ่า
เออ พอโทษเกมเสร็จปุ๊บ
ใช่
ทั้ง ประเทศเลย ก็คิดว่า
อ่า
เออ มันคงเป็นเกมจริงๆแหละ
คงเป็นที่เกมแหละอืม
ภาพลักษณ์ของเกมก็เลยแย่นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งมีอะไรนะ เขาเรียกว่าวงการเกมที่เป็นทำเงินขึ้นมาวงการสตรีมมิ่งทำเงินขึ้นมา
อ่า e-sport
e-sport ทำเงินขึ้นมา
อ่าไปแข่งขันแล้วได้เงินรางวัลกันเนี่ยอืมฮึ
ถูกต้องเริ่มมีชื่อส่งชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย
อืมฮึ
มันก็ทำให้เรื่องราวของการโทษเกมเนี่ย มันเบาบางและจืดจางลงไป
อืมฮึ
ในวงการในสังคมไทย รวมไปถึง
อ่ะนี่ผมยกมานิดนึง
นะฮะ
refer นิดหน่อย
เออ อะไร
ล่าสุดเอเชียนเกม ทีมเกมเมอร์ของเราได้เหรียญทองกลับมานะ
อ่า
แต่ขอโทษนะฮะเป็นข่าวแค่ ไม่กี่ไม่กี่แว็บเดียวแก๊บแว็บเดียวแล้วก็หายไปกระแสลม
แว็บเดียว แว็บเดียว ใช่ ใช่ เพราะว่าการไปทำข่าวเอเชียนเกมเนี่ย
นะ
จริงๆผมว่าเขาอยากจะโฟกัสกับกีฬาที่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 เป็นกีฬาอื่นๆมากกว่าในมุมของสื่อ
มันใหญ่กว่านั้นอ่า วอลเลย์บอลอะไรอย่างนี้ฟุตบอลอะไรอย่างนี้อ่าว่าไป
อ่า อะไรอย่างนี้ เอ่อเทควันโดอย่างเงี้ย
วิ่งแข่งอย่างนี้อ่ะโอเค
งั้นเราจะมานั่งคุยกัน
ครับ
มา
อืม
เอางานวิจัยมา เอามา
อืม
มาถก มาล้วง มาแคะกันเลย
อืม
ว่า มันจริงหรือเปล่า
อืมแต่แต่อันนี้อันนี้เราวิเคราะห์กันจริงจังนะเมื่อกี้คุณคุณอ้ำพูดเหมือนมันดูตลกไม่ใช่นะ
ที่เกมเนี่ย อ่าวิเคราะห์จริงจัง ไม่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 ก็จริงจังว่าเกมเนี่ยเป็นสาเหตุจริงๆหรือเปล่า
อ่า ครับ อือฮึ
นะฮะอ่ะเรื่องราวต่อมานะก็เราก็จะคุยกันว่า
อ่ะ
อย่างที่เราบอกคือ
อืม
ความรีบสรุปรีบลงเนี่ย มันไม่ใช่แค่สื่อไทยหรอกจริงๆไอการด่วนสรุปเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ ระบบการศึกษาของเราแล้ว
อืมฮึ
นะครับเวลาเราไปเรียนสมัยเราเด็กๆกันเนาะเมื่อประมาณแบบระบบการศึกษาเก่าๆเนี่ยการเรียนของเราเนี่ยเป็นการเรียนจากการท่องจำบทสรุปนะฮะอ่ะสมมุติว่าคนนี้ไม่ใช่
อืม อืม ก็เอ๋ยก็ไก่ก็ไก่ในเล้าเอาก็พยายามจะ refer ไง
ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นมันโครงสร้าง
โอเคโอเคโอเค
ภาษาไทยหมายถึงว่าการสรุปเรื่องราวโดยที่ไม่มีการเอามาถกเถียงกันเนี่ยมันทำให้เด็กไทยเนี่ยขาดการคิดในเชิงวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์
เออ อืมฮึ อืมฮึ
นะครับการที่จะต้องมานั่งท่องจำว่าอ่ะ
อืม
อ่าอะไรนะอ่าเหตุการณ์นี้ใครทำอะไรเหตุการณ์นี้ใครทำอะไรมีช้างกี่ตัวมีม้ากี่ตัวอะไรพวกนี้คือในเชิงของการสร้างบุคลากรที่มีความจงรักภักดีต่อประเทศชาติเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อืมฮึ
มันมันมันทำได้ไหมมันก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นการท่องจำความจริงด้านเดียว
อ่าฮะ ครับ
แต่ในเชิงของการสร้างบุคลากรที่มีความคิดในเชิงวิเคราะห์วิพากษ์เนี่ยก็คือติดศูนย์
อืม อืมฮึ
เพราะว่าไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมาในการวิเคราะห์ สาเหตุและเหตุผลหรือเหตุจูงใจในการทำกิจกรรมใดๆก็ตามในประวัติศาสตร์เลยก็ตาม
อืม อืมฮึ
เลยทำให้เด็กไทยเนี่ยขาดการคิดในรูปแบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วเด็กไทยก็โตกลายเป็นผู้ใหญ่ไทยนะผู้ใหญ่ไทยก็ไปทำงานในระบบการทำงานที่
อืม อืมฮึ
ยังมีเรื่องของอ่าอ่าเขาเรียกนะอำนาจนิยมมีเรื่องของเจ้าขุนมูลนาย
เจ้าขุนมูลนาย อ่าฮะ
ดังนั้นการเลือกซ้ายขวาหรือการตั้งคำถามว่าทำไมต้องเลือกซ้ายหรือขวา
อืม อืมฮึ
มันจึงไม่เหมือนกัน นะครับ
อืม
ถ้าผู้ใหญ่บอกไปซ้ายเด็กก็ต้องบอกว่าซ้าย
ก็ซ้ายดิครับพี่
ถ้าผู้มีอำนาจบอกไปขวา
อืม
เด็กอ่าคนที่ทำงานด้วยก็ต้องบอกว่าขวาสิครับ
ขวานายครับ
ถูก
เลยเอาตามนั้นเลยนาย
ถูกต้องไหมครับแต่แต่การที่
อืม
คนคนหนึ่งจะตั้งคำถามกับทำไมต้องขวาทำไมต้องซ้ายแล้วเรามีทางเลือกอื่นหรือเปล่าต้องใช้วิธีการคิดในเชิงวิเคราะห์
ใช่
วิพากษ์ครับผม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยที่ผมพยายามจะพูดตรงนี้เพื่อจะคุยเรื่องอะไรเพื่อจะมาคุยว่างานวิจัยในปี
ว่า
สองพันยี่สิบ นะครับผมสมาคมจิตวิทยาอเมริกันนะ
อือฮึ
เอ พี เอ ออกแถลงการณ์ว่ายังไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์มากเพียงพอที่จะเชื่อมโยงว่าเกมเป็นสาเหตุหลักของพฤติกรรมรุนแรง
อือฮึ
นี่นี่เขาสมาคมจิตวิทยาอเมริกันเลยนะออกมายืนยันนะว่ายังไม่มีหลักฐานมากพอ
ครับ อืม
นะครับการเล่นเกมเนี่ย ที่มีความรุนแรงอาจจะเป็นแค่การระบายออก
อือฮึ
นะครับความรุนแรงที่ส่งผลต่อพฤติกรรมก้าวร้าวอาจจะเป็น ความรุนแรงอื่นๆอย่างเช่นความรุนแรงจากที่บ้านการตะคอกใส่การโดนอ่าอ่าเขาเรียกนะ
อ่าฮะ ไม้เรียวฟาดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโดนฟาดโดนทำร้ายจากจากจากพฤติกรรมของคนที่บ้านมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของเกม
อืม อือฮึ ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ย
อ่ะ ใช่ความก็พูดอย่างงี้ว่าใช่นี่คืออ่าเราเห็นควรตามนักจิตวิทยาเขาบอก
อ่ะคุณว่าไง อ่าและ
อ่าฮะ
ยังไม่จบยังไม่จบนะ
โอเค
อ่ามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมิชิแกนนะ
อืม
ศาสตราจารย์วิทนีย์นะเขาก็เล่าให้ฟังว่านะวิดีโอเกมไม่สามารถทำให้เด็กรุนแรงได้นะครับ
อืม
อันนี้เขาก็บอกว่าสอดคล้องกับการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสารของ Royal Society ของอังกฤษนะครับ
อืม
นี่คือมิชิแกนนี่คืออเมริกา
ครับ
อังกฤษนี่คืออ่า Royal Society นะเขาบอกว่าวัยรุ่นที่เล่นเกมที่มีความรุนแรง
ครับ
ไม่มีการแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวไปมากกว่าวัยรุ่นที่ไม่ได้เล่นเกมในสหราชอาณาจักรเลยหมายความว่าอะไร เล่นไม่เล่น ไม่ต่างกัน
อืม
นะฮะเล่นไม่เล่นไม่ต่างกัน
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าประเด็นความรุนแรงเรื่องเรื่องเกมกับการกระทำที่รุนแรงเนี่ย
อืม
ในอเมริกาเนี่ยถูกหยิบยกมาบ่อยจริงๆประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียว
อืม
ที่มานั่งโทษเกมนะครับอเมริกาก็ทำนะทรัมป์ก็บอกว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอเมริกาเนี่ยเกิดจากเกม
อืม
อ่าซึ่งซึ่งไม่ไม่ต้องแปลกใจ
<laughs> ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
นะฮะ ที่ผ่านมานะผู้เชี่ยวชาญก็มีการออกมาชี้แจงนะออกมาอ้างอิงงานวิจัยเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับว่าเกมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องก้าวร้าวเลยเรามาฟังความคิดเห็นของจิตแพทย์ประจำโรงพยาบาล
อืม
Bangkok Mental Health นะของคนไทยบ้างดีกว่าแพทย์หญิงอริยาพรนะตั้งชีวีนศิริกุลนะฮะชื่อผิดขออภัยนะครับมองว่าเกมเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะก่อให้เกิดความรุนแรงนะแต่ถ้าครอบครัวนะมีการตรวจสอบ เนื้อหาความรุนแรงของเกมนะและเด็กมีวิธีการในการบริหารจัดการความเครียดนะเกมก็ไม่ใช่ปัจจัยหลัก
อืม
ใช้คำว่าปัจจัยหนึ่งแล้วกัน
อ่าฮะ
นะอันนี้ก็เป็นอะไรเรียกนะเป็นเป็นเป็นจิตแพทย์ที่อยู่ในประเทศไทยที่พยายามพูดอะไรที่มันกลางๆนิดนึง
อ่าฮะ อ่า
นะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะฮะต้องมองเลยว่าถ้าเด็กแสดงพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยอาจจะต้องไปนั่งสืบว่าครอบครัวเนี่ยแสดงพฤติกรรมรุนแรงใส่เด็กหรือเปล่า
อืม
อาต้องเอา
อืม่
เอาพูดกันตรงไปตรงมา ต้องเอาครอบครัวมาพิจารณา
อืม
นะครับผม
ครับ
ย้อนงานวิจัยไกลกว่านี้อีกนะ
อืม
ขออีกสักอันนึงเดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปแล้วนะฮะวอชิงตันโพสต์นะเคยนำเสนองานวิจัยมาตั้งแต่ช่วงปี
อ่าฮะ
เก้าสิบ นะฮะยอดการขายเกมเติบโตขึ้นนะแต่เหตุฆาตกรรมในหมู่วัยรุ่นนะกลับมีอัตราการเกิดที่น้อยลง อ่านะฮะ
อืม อืม
นะแล้วก็มีการอ่าเขาเรียกรายงานของหน่วยสืบราชการลับนะฮะและกรมสามัญศึกษาในปี สองพันสี่ นะพบว่าครึ่งหนึ่งของการยิงกราดนะเหตุการณ์เหตุการณ์กราดยิงนะมีเพียงนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะย้ำนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้กระทำผิดนะฮะที่ค้นพบว่าเป็นคนชอบเล่นเกม นะฮะ
อือฮึ
อืม
อืมโอเค
ดังนั้นเนี่ยมหาลัยออกฟอร์ดเนี่ยก็เสริมตรงนี้อีกนะฮะ
อ่าว่า
ว่าไม่มีได้สรุปผลเลยว่าตอนปี สองพันสิบแปด นะไม่มีความสัมพันธ์ใดที่เกี่ยวข้องระหว่างคนเล่นเกมกับการกระทำรุนแรง
อืมอ่ะ
เป็นไงฟังงานวิจัยมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ละอย่างอืม
รู้สึกว่าโอ้ทั้งโลกนี้เขาเขาหมุนไปไกลแล้วนะ
ใช่
เออหมุนไปไกลแล้วนะ
ขนาดแพทย์อ่าแพทย์จิตแพทย์คนไทยอ่ะเขาโอเคเขาอาจจะออกความเห็นในแบบที่
กลางๆนิดนึงกันกันโดนด่า
อ่า อาจ อาจอาจจะออกมาทางแบบ อ่าแบบเอาเอาเอาใจนิดนึง
เอาใจคน conservative หน่อย
นิดนึงอ่าแต่แต่ก็พูดในเชิงแบบมีตรรกศาสตร์ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันต้องไปสำรวจในมุมของครอบครัวก่อนนะ
นะ มันมีพฤติกรรมรุนแรงปุ๊บ เออ
เฮ้ยครอบครัวคุณมีอะไรที่มันนั่นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น
ซึ่งในเชิงของคนไทยเนี่ยมันเป็นความตลกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอลูกเนี่ยทำพฤติกรรมรุนแรงเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ
ก็พร้อมที่จะโยนความผิดทุกอย่างให้เกมให้ลูก
อ่ะ
แต่ไม่เคยโยนกลับมาที่บ้านเลยว่าเฮ้ยคุณทำอะไรที่บ้าน
ซึ่ง
เออ
อืมอ่ะ
คุณคิดจะสืบอะไรกับตัวเองบ้างไหม
อืม
นะฮะ
ซึ่งมันผมพูดตรงๆกันนะอันนี้เราก็พูดแชร์ในหมู่คนที่แบบว่าเราเราโตมากับการที่เล่นเกมอะเนาะเราพูดตรงๆเลย คือผมเองอะก็เป็นคนหนึ่งที่
คนนี้คนนี้ติดเกมติดเกม
ติดเกมในช่วงเด็กติดเกมมาก
อืม
อ่าตอนแรกอาจจะติดจากเกมแบบเกมคอนโซลเล่นกับ family ด้วยนั่นพ่อแม่เตือนทักแบบ
อืม อืม
สองทุ่มแล้วลูกสามทุ่มแล้วลูกยังเล่นอยู่อีกพอแล้ว
เออ โตมานี่ติดทุกเกมแถมซื้อหนังสือเกมให้เพื่อนๆยืมอ่านฟรีด้วย
อันอันนั้นโตมาระดับมัธยม
อ่า
อ่ะมัธยมก็จะหนักขึ้นหน่อยมันก็จะเริ่มแบบอ่ะเริ่มรู้จักหลายๆเกมและแบบ Warcraft บ้าง Counter Strike บ้างอะไรอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบเออแล้วมีมันมีเพื่อนเล่นเว้ยมันมีเพื่อนเล่นเว้ยเราก็อยากจะไปแบบกับเขา
เออ เออ คนนี้คือ อะไรนะ นัตเตอร์แมน
อ่ะ
นักยิง sniper ชื่อดัง
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด
<laughs> นะฮะเอาไปก็เขาพูดกันตรงๆคนนี้คือหนึ่งในตองอูนะฮะ
ไม่ต้องพูด อ่า โด
นักโดนยิง
โดต้าโดต้ามามาเจอผมได้ sniper sniper ใส่บอยอ่ะเอาดิ
เอออ่า
บ้าบอจริงเชียว
Counter-Strike สมัยเด็กๆนี่คนนี้เขาก็เบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งของการโดนยิงนะเป็นจ่าฝูงแดนใต้นะ
อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมแต่ผมก็มีหลายๆครั้งที่ผมก็ขึ้นมาแรงบนน่ะ
แหลงบน
เอ้ยหนึ่งสองสามผมเคยมาโถ
เห็นเขาเล่นเกมยิงคนขนาดนี้นะฮะชีวิตเขาเนี่ยนะฮะ
อ่า
ทำร้ายมากสุดคือทำร้ายตัวเองฮะ ชัก
ว้าว
<laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่เลี่ยงด้วย
ไม่เคยที่จะทำร้ายใครเลยนะฮะถูกชาว่บ้านเขาทำร้ายอย่างเดียวเลย
เออ ไม <laughs> ใช่ บูลลี่อ่ะมึงไง
หนึ่งในนั้น ก็คือกูด้วย
มึงไง
นะ
ไอ้บูลลี่
แล้วกูเล่นเกมไหมกูเล่นเกมไหม ไม่เล่นน้อยมากพูดเลยว่าน้อยมากแต่กูทำร้ายมัน
เล่น เออ ไม่แต่ผมจะพูดว่าอันเนี้ยมันเป็นมุมอันเนี้ยอันเนี้ยเรามองในมุมผู้ปกครอง
อ่า
อ่ะย้อนกลับไปมองในมุมผู้ปกครอง
ครับ
ที่เขาพูดเขาก็มองอย่างในมุมของคนอ่ะถ้าเกิดมองในมองในมุมหนึ่งปรารถนาดี
เออเออเออ
อ่ะปรารถนาดีได้แต่ความปรารถนาดีเนี่ย
เออ มันต้องมีเหตุมีผลหน่อย
ใช่
มีหลักมีการหน่อยนี่มันเราเรา
อ่ะ แต่ถามว่าเราแต่ถามว่าเราพลาดเราผิดไหมในตอนนั้นที่ความเป็นเด็กอะเนาะ
เออ เออเออเออ
เราเล่นเกมจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนบางทีล่าไปตีสองก็ยังไม่จบ
แต่ถ้าเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ก็ถือว่าจบนะ
ใช่อ่ะ
อ่าแต่มันมีคนรับผิดชอบตัวเองไม่ได้นะ
อันนั้นอันนั้นผมก็จะพูดในมุมที่ว่าผมเองก็มีความห่วยตรงที่ว่าตอนนั้นเราเองเราก็ดื้อ
อืมอืมอืม
เราก็รู้สึกว่าก็เรายังไม่พอใจอ่ะเราไม่ยังไม่หนำอ่ะเรายังไม่ง่วงนอนนะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
เออ อีกหน่อยนึงนะ เออเพื่อนอยู่ในนั้นนะเออ
อะไรอย่างนั้นอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะออนไลน์หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่เอาเป็นว่าเราเราก็เล่นเกมคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราก็เพลินอ่ะ
เออ เออเออ อ่ะเข้าใจเข้าใจผมผมก็เคยลากยาวไปถึงตีห้าเหมือนกันเลย alert
เออ อ่ะ นั่นแหละถึงผมถึงบอกไงคือความปรารถนาดีก็เรื่องหนึ่งแต่ขณะเดียวกันเรื่องเรื่องความรุนแรงเนี่ยก็ต้องมองว่า สุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราบ้าเล่นเกมอย่างนั้นอ่ะผมเองไม่ได้มีความคิดว่าผมจะต้องเอาปืน
ไปยิงใครเออ
เออ
คือเราจบก็จบในเกม
ใช่
ไม่ได้ไปได้คิดเรื่องจะเล่นปืนเลย นี่ผมยังไม่เคยมีความคิดจะซื้อปืนเลย
อ่ะ อ่ะหรือกระทั่งอันนี้อันนี้อาจจะพูดเหมือนติดตลกนิดนึงแต่ในอารมณ์ประมาณว่าคนเล่น
อืม
จี ที เอ Grand Theft Auto เว้ย
อืม
แม่งขับรถชนคน
เออแต่เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า
อ่ะ ชนแล้วได้แต้มชนแล้วได้เงินอย่างนี้อ่ะ
เออ เราก็ไม่เคยอยากจะชนยายข้างบ้าน เพื่อได้แต้มบวกฟรีๆซะหน่อย
อันนี้อันนี้เราอาจจะพูด dark นิดนึง
เออ
ถามว่าในความคิดมันมีไหมถ้าเกิดคนที่เราแบบมึงทำอย่างนี้มึงผิดไอ้เหี้ยอยู่ดีมึงมาปาดหน้ารถขณะที่ไฟกูเขียวไปแล้วมึงมาอย่างนี้
เออ เออ มึงไป demonize คนอื่นเขาอ่า
ป้องแต่แค่ในความคิด
แค่ในความคิด แค่ในความคิดแต่ถามว่ากล้าทำจริงไหมก็ไม่กล้าเพราะอะไร
อ่า ไม่
เพราะเด็กที่เล่นเกมที่ไปชนคนในเกมเนี่ย
อ่า
มันรู้ถึงผลร้ายผลเสียที่มันตามกลับมา
ใช
เพราะว่าพอ่มึงไปชนคนในเกมเนี่ยเขาก็มาเอาคืนมึง
ไม่อันนี้ถ้าเกิดเราพูดกันแบบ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 สบายๆนะก็คือขับรถชนหนึ่งเราเสียเวลา
เออ เสียเวลาเสียทรัพย์
สองเสียทรัพย์
เออสาม
สาม <laughs> ต้องต้องไปคิวประกัน
ถูกแล้วก็เสียอนาคตด้วย ถ้าสมมติว่ามีคนตาย
อ่า อะไรอย่างนั้นเออ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย คือย้อนกลับมาคิดได้เลย
ใช่
ว่าจริงๆแล้วการเล่นเกมอาจจะทำให้มันดีขึ้นก็ได้ แต่ผมขอเสริมนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ของของครอบครัว
ใช่ อือฮึ ครับ
นะในอเมริกาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการอ่าเขาเรียกนะ การอ่าควบคุม
อืม
คืออเมริกาเนี่ยเขามีนักจิตวิทยาเนาะ และเขาก็มีงานวิจัยเยอะมากว่าอ่านักฆาตกรโรคจิตเนี่ยหรือว่าคนที่ทำผิดที่เป็นเป็นคนร้ายในคุกเนี่ยเขามีการไปไปทำวิจัยกัน
ครับ อ่า อือฮึ อืม อือฮึ
ถ้าใครอยากดูเรื่องนี้ก็ไปดู Mindhunter นะแต่จริงๆเขามาเขามีงานวิจัยอย่างนั้นจริงๆเอฟบี
<laughs> อ่าอ่าแต่มันมีมันมี
ไอ มีจริงๆ
อือฮึ
แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปมาว่าคนที่จะโตมาแล้วเป็นคนที่ไปทำร้ายชาวบ้านเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่มีอดีตครอบครัวที่เลวร้ายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
อ่า
อืมดังนั้นเนี่ย
อือฮึ
อเมริกันเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งในการที่จะเหมือนกับเป็นเป็นเป็นฝั่งปกครองก็จะคอยสอดส่องดูแลนะแล้วก็ถ้ามีการแจ้งเหตุนะว่าบ้านนี้เลี้ยงลูกไม่ถูกต้องบ้านนี้เลี้ยงลูกไม่ไหวบ้านนี้ไม่สามารถดูแลเด็กได้ก็จะมีการเข้าไปชาร์จแล้วก็เข้าไปคุยเข้าไปตรวจสอบว่าเอ้ยมีรายได้เท่าไหร่พอไหมเด็กได้รับการศึกษาที่ดีไหมเด็กได้ได้ได้อาหารได้อะไรที่ดีไหมถ้าเราได้ดูหนังดราม่ามันมีหนังดราม่าเรื่องหนึ่งที่คริสอีแวนเล่นนะผมจำชื่อไม่ได้เลยผมส่งให้คุณด้านะครับเออกิฟนะครับมันจะมีเรื่องราวของว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้
อืม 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 อื ม อ่า อือฮึ อือฮึ กิฟป่ะกิฟเต็ดป่ะ อือฮึ อ่าเพราะเด็กคนนั้นเป็นเหมือนเด็กเด็กพิเศษ
อ่า อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคือคือหน่วยงานพวกนี้นะ
อ่าฮะ อืม
ในในในหนังแบบเนี้ยหรือว่า I am Sam เงี้ยที่เลี้ยงเด็กเงี้ยฮะก็หน่วยงานพวกนี้อาจจะมีภาพลักษณ์ในหนังเนี่ยที่มันดูเป็นเหมือนตัวร้าย
อ่า ดูเป็นผู้ร้ายอ่ะแต่แต่มันเป็นผู้ร้ายโดย
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย
โดย
โดยเจตนาดีอ่ะเออ
อ่าโดยพฤติเขาเรียกว่าพฤตินัย
เออ
เรียกบอกว่าอย่างนั้นก็ได้แหละ
เอางี้เป็นผู้ร้ายที่ฮอลลีวูดปั้นขึ้นมาเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจว่าการที่คุณไม่สามารถที่จะเลี้ยงเด็กได้ดีเนี่ยมันมีส่งผลนะมันส่งผลต่ออนาคตของเด็กนะ
อ่า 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 ใช่ ใช
ซึ่ง่ทีมงานที่เขาเข้าไปดูแลกำกับเนี่ยเขาพยายามที่จะบีบคั้นให้คุณแบบพิสูจน์ตัวเองว่าคุณสามารถที่จะ
อ่าฮะ
take care คนคนนี้ได้
อ๋อฮะ
นะครับซึ่งในเมืองไทยเนี่ยไม่มีเพราะว่าคนไทยเนี่ยถือเรื่องการไปยุ่งบ้านชาวบ้าน
อ่าฮะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ในเมืองไทยไม่มีกฎหมายพวกนี้คือดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเลี้ยงลูกไม่ได้คุณก็แบกลูกไปโลตัส
เดี๋ยว ไม่ อ่า <laughs> อยู่ ไม่ เมืองไทยถือเรื่องไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ใช่
แต่ตัวเองชอบเมาส์ข่าวชาวบ้าน
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ในเชิงของรัฐบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหน่วยงานพวกเนี้ยจริงๆแล้วเมืองไทยควรมีเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้บอกว่าคนไปโลตัสไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวต้องแก้ก่อนนะ
เออ ก็ใช่ไง เออ ไม่เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยว
เราแค่จะบอกว่า เออแก้ข่าวให้ดิ
เพราะมันก็จะมีคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาเขาก็
กูก็ไปโลตัส
<laughs> เขาก็ไป
อ่ะไม่ไม่ไม่
แล้วตอนเนี้ยมันมีมันมีแคมเปญอยู่ด้วย
เออเออเออ
เดี๋ยวจะหาเราแขวะเขาไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางี้
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโลตัสแค่เล่าให้ฟังให้เห็นภาพว่าเออการที่คุณมีลูกเยอะเนี่ยคุณต้อง
อ่า เออ เออ
คุณต้องมีการพิสูจน์นะ
อ่าฮะ
ว่าคุณสามารถเลี้ยงได้จริงหรือว่าอ่าเรื่องของกฎหมาย
เออ อืม
การศึกษาไทยที่เฮ้ยเรียนฟรีจริงหรือเปล่าเรียนฟรีทุกคนไหมเด็กหลุดจากอ่าจากการศึกษาเนี่ยระบบการศึกษากี่คนแล้ว
อืม ใช่ อืม อืม อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยต้อง control ตรงนี้ให้ได้
อ่า
ถ้าสมมติว่าเด็กหลุดจากการศึกษาเนี่ยแทนที่จะไปพยายามพาเด็กเข้าระบบอย่างเดียวต้องไปดูด้วยว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยทำให้เด็กหลุดได้ยังไง
อืม
อาแล้วอาจจะต้องมีการตั้งอ่าหน่วยงานขึ้นมามาดูแลแก๊งแก๊งครอบครัวนี้นะครับแก๊งเด็กแก๊งครอบครัวนี้นะจริงๆในเมืองไทยยังไม่มี
อืมอ่ามีมุ่มหนึ่งอ่า อ่า แก๊งเด็กแก๊งก็ว่ากันไป อืม อืม
นะครับอย่างที่บอกคือเกมมีหลายแนวแต่ผมเชื่อนะผมว่าคุณด้านะเชื่อนะบังคับให้มันเชื่อเลยนะว่ามนุษย์ที่ดีนะเริ่มต้นจากบ้านที่ดีก่อน อา
ใช่ไม่ไม่ต้องบังคับผ่มหรอกผมผมผมเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วว่า
อ่า
เอ่อสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะที่ที่มันเพาะบ่มให้เรามาเป็นคนหนึ่งคนอะมันมันเกิดขึ้นจากครอบครัวก่อน
อ่าเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆในบ้าน
คือ คือเกมถามว่ามันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราเสริมส่งเสริมความรุนแรงได้ไหม ผมใช้คำนี้นะมันอาจจะไปเสริมอยู่นิดนึง
แต่
ในในแง่ของบางทีการบริหารอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ต้องบอกงี้บริหารอารมณ์มันคือความแบบว่าเราแบบ
ผม อ่า
อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เวลาเราไปเจอข้างนอกเราไปเจออุบัติเหตุเราไปเจอคนที่แบบว่าปาดรถ ใส่หน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งปกติมึงจะเป็นคนไปปาดเขาเออ
เราก็ไม่พอใจ เราก็ไม่พอใจและถามว่าไอ้ที่ผมมีความคิดว่าเออเป็นไปได้กูอยากจะ
เออ
ขับรถกวด
ไปปาดแม่งกลับเออ
กวดไล่มึงไปหามึงมึงมึงมีปัญหาอะไรกู
เออ ในในหัวนี่อิตาเลียนจ็อบแล้ว
เออมันต่อยกับกูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันแค่มันเป็นได้แค่ความคิดมันไม่ได้เรื่องของอารมณ์แต่สุดท้ายแล้วเราเรามีสิ่งที่เราสามารถ control ได้เพราะเรารู้ว่าเมื่อเราทำไปแล้วอ่ะความผิดพลาดเนี่ยมันจะนำพามาสู่อะไร
อ่า อืมอืม
เออโอเคผมอาจจะไม่คนก็ไม่กังวลเรื่องชื่อเสียงขนาดนั้นแต่ถามว่า
อืมอืม
ถึงต่อให้ไม่ต้องไม่กังวลแต่ทุกวันนี้พอมีโซเชียลปุ๊บมาอ่ะถ้าเกิดเรา
อ๋อมัน เราก็จะดังทันที
<laughs> ใช่ เราอยากจะไปดัง TikTok ในแง่ไหนอยากจะไปดังด้วยการเต้นหรือเราอยากจะไปดังเพราะเราไปฆ่าคนตายล่ะ
เออ เออ เออนะฮะ
<laughs> เอายังไงดี
ผมอาจจะบอกว่าเด็กเนี่ยยังไงก็มีปัญหากับการควบคุมอารมณ์อยู่แล้ว
เออ ใช
แต่ถามว่าคนที่จะสอนให้เขาคุมอารมณ์ได้เนี่ย
่
ไม่ใช่การที่คุณปล่อยให้เขาเข้าโรงเรียน แล้วคุณก็บอกว่านี่ไงโรงเรียนไม่สอน
อ่า อ่า
คุณน่ะต้องโทษตัวเองก่อน คนที่บ้านเนี่ยต้อง
ใช่
control อารมณ์ให้เด็กเห็นก่อน
ใช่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 
ถึงบอกไงฮะมนุษย์ที่ดีเริ่มต้นที่บ้านนะครับเด็กจะนิ่ง
สำคัญ อืมฮึ
เด็กไม่นิ่ง เด็กจะคิดไม่คิดเด็กจะมีวุฒิภาวะเร็วช้าเนี่ย
อืม
ไม่ได้เริ่มต้นจากข้างนอก
อืม อ่ะ
นะครับเริ่มต้นจากที่บ้านนะฮะ
ก็ อืม อย่างเช่นเรื่องเล่าที่เราก็ได้ยินกันมา
ครับ
ช้าช้านานเรื่องของพ่อแบบ
ครับ
เมาเหล้า
อ่า
แล้วก็ซ้อมเมียซ้อมลูกอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ่า นะฮะ
มันก็เป็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่มันอาจจะเป็นภาพจำยิ่งเกิดคุณทำซ้ำบ่อยๆทำซ้ำบ่อยๆมันคุณความเป็นพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ลูกมันก็ โอมันจะมีเด็กอยู่สองแบบโอเคอาจจะมีสามแบบสี่แบบก็ได้ทุกวันนี้แต่ถ้าเกิดเรามองแบบ
อืม
ง่ายๆหน่อย
เออ เป็น grouping ง่ายๆ ใกล้ๆ กว้างๆอืม
สองด้าน คือ
อืม
ด้านหนึ่ง เด็กที่แบบว่า โตมาแล้วเห็นว่าเนี่ยคือความรุนแรงเนี่ยคือสิ่งที่
เออ กูไม่ทำละ
ไม่ชอบ
อ่ะ กูไม่ทำ
พ่อกูทำและกูก็จะต้องไม่ทำเพราะกูก็ไม่อยากเป็นคนแบบนั้น
เออแต่ถ้าสมมติว่า เออ แต่อีก อีกเวนึงคือเด็กก็จะบอกว่า
แต่ อ่า เอ้าก็พ่อกูทำได้แล้วทำไมกูจะทำไม่ได้
อ่ะ ทำไมกูทำไม่ได้ อ่า
อ่าเห็นไหมคือสุดท้ายแล้วอ่ะเกมมันแค่เป็นเหมือนกับตัวเสริมอะไรบางอย่างแต่ถามว่ามันเป็นตัวเสริมที่
ใช่
เราเอาไปเขี่ยทิ้งได้ไหมก็ได้เพราะมองในมุมหนึ่งคือสุดท้ายแล้วความรุนแรงมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเกมเนี่ยความรุนแรงมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของมนุษย์จากสิ่งที่เป็นเรื่องทั่วๆไป
เออ ใช่ จากเรื่องรอบตัวมันสะสมจนกลายเป็นบุคลิกของคน
เต็มไปหมด ใช
อ่ะ สุด่ท้ายนี้นะ ผมอยากจะบอกว่าการโทษเกมเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่สื่อไทยจะทำนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่รัฐไทยจะเบลมนะ
อ่าฮะ อือฮึ
เพราะว่ารัฐไทยนะไม่ถนัดในการเบลมตัวเอง
ใช่
หรือว่าเบลมระบบที่
อืม
ที่ ที่ผิดพลาดนะ หรือว่าเบลมการสร้างสังคมที่ผิดเพี้ยนนะครับ
อืม
แต่มักจะโยน
อืม
โยนความผิดทั้งหมดนะ ไปให้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับอย่างเช่นตัวคนบุคคลไม่เกี่ยวกับองค์กร
อืม
หรือการพยายามผลักไสคนในองค์กรออกไป
อืม อืม
อ่า โมเมนต์ที่ผมจำได้ไม่ลืมเลย คือคำที่เขาพูดว่า
อ่าฮะ
อ่า นับตั้งแต่วันที่เขาหยิบปืนออกไปยิงคน เขาก็ไม่ใช่คนของกองทัพแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่ทุเรศที่สุดนะครับ
อืม
ใน ในคำพูดของคนที่เป็น เป็นผู้บริหารกองทัพนะฮะ
อืมฮึ
ซึ่งซึ่งพูดออกมาได้ยังไงนะฮะ เป็นสิ่งที่สะท้อนนะ วิธีการคิดของ ของรัฐไทย แล้วก็รูปแบบการคิดของผู้ใหญ่ในประเทศไทยได้ดี
อืม โอเคอะแต่มันก็มีคนมองอีกมุมหนึ่ง
นะครับ อืม
มองว่าอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกับกองทัพพยายามสร้างภาพให้คนแบบทหารมองว่าทหารต้องรักประชาชนทหารจะต้อง
มา มัน
นู่นนี่นั่น
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันเป็นการ
อะไรอย่างนั้นไม่ไม่ไม่อันนี้คือภาพ
ผลักภาระนะฮะ
เป็นภาพของการการสร้างภาพภาพลักษณ์ขององค์กรเมื่อมีคนหนึ่งไปทำในสิ่งที่มันผิดจารีตผิดระบบของตัวเอง
แล้ว แล้วมันไม่ใช่คนหนึ่งไงฮะ
อ่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีอีกหลายๆคนนะ เป็น S นะฮะเป็นคน
ก็ ก็ดี
คน S นะฮะ
สิ่งสิ่งที่สิ่งที่อันนี้เราก็ มุ่งวิพากษ์กันตรงๆอะเนาะ
เออ
สุดท้ายแล้วองค์กรพวกเนี้ยคือ เขาไม่เคยไปมอง
โครงสร้างนะ
ใช่เขาเขาเชื่อเพียงว่าอันนี้คือแค่อีกหนึ่งเคส
อ่า อ่า
แล้วมันก็ผ่านไปพอมันผ่านไปปุ๊บเคสอื่นๆก็ช่างมัน
แต่จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเคสเหมือนกันนะอีกหนึ่งเคสนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วอีกหนึ่งเคสนะ หนึ่งเคสมันบวกกันจะร้อยกว่าเคสแล้วนะ สองร้อยเคส
อืม
สามร้อยเคสนะ
อืม
แต่ถึงแม้ว่าจะแก้ตัวว่า เอ้ย
อืม
ตำรวจก็คนทหารก็คนนะฮะแต่เผอิญว่าการที่มึงเป็นคนนะฮะแล้วมึงดัน
อืมอืม อืม
<laughs> อยู่ในองค์กรที่
อืม
รับเงินภาษีของรัฐบาลนะซึ่งมันเกิดจากการที่
อืมอืม
พวกเราทุกคนในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ทำงานแล้วก็ใช้จ่ายนะในประเทศนะ
อ่า
ส่งให้กลายเป็นภาษีเพื่อไปเป็น อ่าอะไรนะ เงินเดือนไปเป็นสวัสดิการของคุณนะฮะ
อ่าทุก ก็คือพูดง่ายทุกๆวันเนี้ยเราออกไปข้างนอกเราเราก็เสียเจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้คุณอ่ะ
ถูกต้องนะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยการที่คุณบอกว่าเฮ้ยเราก็คนใช่ครับแต่คนแบบคุณไม่ควรอยู่ในองค์กรนะฮะ
ครับ อืม
<laughs> แล้วก็องค์กรที่ดีนะไม่ควรผ่อมบ่มเพาะให้มีคนแบบคุณเยอะๆอย่างนี้นะแสดงว่าองค์กรนะมีปัญหานะไม่ใช่คุณคนเดียว
อ่ะ อืม อืม อืมอ่ะ
อ่าประมาณนี้
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูด
โอ้โหคุณคุณเก็บกดนะเนี่ย
เอ่อจะมองว่าเป็น
สรุปสรุปเกมผิดไหม
เกมไม่ผิด
อ่าโอเคจบแล้วกูจะพูดอะไร
คืออย่างนี้ผมรู้สึกว่ามุมหนึ่งที่เมื่อกี้คุณคุณพูดแล้วผมอยากอยากจะอยากจะขยายนิดนึง
ของขึ้นเลย
expand นิดนึงเรื่องของการทำข่าว
อ่า เออ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคน เอาจริงๆนะอันอันนี้ผมพูดในภาพแบบนึกนึกเอาเอานึกภาพง่ายๆเลยแบบ
ขอสายย่อนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำได้อีกเทปเลยเรื่องข่าวเนี่ย
อ่ะเอาเป็นว่าหลักๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่คุณจะเขียนข่าวเพื่อเอาข่าวไปเป็น headline
อืมอืมอืม
เอาไปทำเป็น breaking news นู่นนี่นั่นเออแข่งกับเวลาคือคือถามว่า
เออ
มันเป็นประโยชน์ในแง่ของสำนักข่าวไหมใช่ก็ก็คนก็จะผู้คนก็จะมองว่าโอ้สำนักข่าวที่นี่มัน
อืม
มันข่าวเร็วว่ะ
ข่าวไวเว้ยฉับไวแต่ปัจจุบันเนี่ยนะความไวความเร็วไม่สำคัญแล้วเพราะมันมีคนไวกว่าเสมอโซเชียลมีเดียพอข่าวที่เร็วที่สุดในประเทศไทยเนี่ยคือโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ย
เออ เออ อือฮึ
สำนักข่าวเนี่ยควรต้องสำเนียกตัวเองได้แล้วว่ามึงไม่มีทางเร็วกว่าโซเชียลมีเดีย
อืม
อ่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำนักข่าวควรทำอะไร
อืม อ่ะใช่
สิ่งที่สำนักข่าวควรทำคืออะไร
อืม
ไม่ใช่การทำตัวให้เร็วกว่าโซเชียลมีเดียครับแต่สำนักข่าวต้องละเอียดขึ้นนะครับ
อืม คุณต้องฟิลเตอร์
ควรต้อง
อ่า
มีองค์เขาต้องมีหน่วยงานหรือมีทีมนะที่เรียกว่า
อ่าฮะ
investigation journalist นะครับหรือว่า
ใช่ หน่วยข่าวกรอง
อ่าไม่เชิงว่าหน่วยข่าวก็แบบ
แต่ไม่ใช่ไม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 ่ข่าวกรองแบบข่าวกรองระดับชาตินะอ่าข่าวสืบสวน
สืบสวน นักข่าวแบบสืบสวนนะฮะสืบสวนในแต่ละเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องนักการเมืองไม่ใช่เรื่องการโกงกินแต่อยากให้สืบในเรื่องของสังคมในเรื่องของ
อ่า อ่าโอเค อ่าฮะ อ่าฮะ ใช
อ่า
่
เรื่องราวของอ่าความเป็นจริงของเหตุการณ์นั้นๆด้วยเพื่อให้คุณได้เขียนบทความได้เขียน
อืม
article
อืม
ที่มันทรงคุณค่านะฮะและทำให้สำนักข่าวของคุณเนี่ยกลายเป็นสถาบันข่าวที่น่าชื่นชมและน่าเชื่อถือ
ใช
ไม่ใช่แบ่บในปัจจุบันที่พยายามจะเล่นกับ TikTok เล่นกับโซเชียลเอาข่าวดารามาขยี้นะฮะหรือว่าการที่คุณพยายามจะ
อืม
catch up กับ engagement ทั้งๆที่จริงๆมันไม่มีค่าอะไรกับนักข่าวคุณเลย
อืม
นะครับ
ก็
ประมาณนี้
นั่นแหละฮะผมว่าหลักๆคือ คุณต้องคุณต้องเข้าใจว่าคุณคือสำนัก
อืม
คุณไม่เหมือนประชาชนอย่างพวกเราที่เอาเราก็พูดตรงๆถามว่าประชาชนมีมีความผิดพลาดในการให้ข่าวไหมมี
มีแต่แต่เราไม่ใช่สื่อไง
วันนั้นน่ะ อ่ะวันนั้นน่ะคือเต็มๆเลยวันนั้นน่ะที่นอกเหนือจากข่าวที่ว่าแบบสยามอ่ะอะไรนะพารากอนมีเหตุกราดยิงบ้างก็บอกว่าสามย่านมีอะไรนะมีคนไล่แทงกัน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อะไรนะแล้วไปอะไรนะมีไฟไหม้
แล้วตกลงมันมันมีไหม
ไม่มี
อ้าวใจฮะ
สรุปแล้วไอไอเรื่องที่เป็นเรื่องจริงเรื่องสำคัญก็คือพารากอนแต่คนก็ไปสร้างประเด็นในโซูเชียลมาบอกว่าสยามตอนนี้อย่ามานะมันน่ากลัวมากอะไรอย่างนี้
มีเรื่องเดียว ตีฟ อืมอืม อืมอืม
คือ
อันนี้ผมไม่รู้เนี่ยอันนี้คุณคุณบอกผมผมเพิ่งรู้เนี่ย
นี่นี่คือในโซเชียลแล้วผมแบบคือเอาจริงๆอะวันนั้นอะพอผมติดดูแฮชแท็กนั้นใช่ป่ะเหตุการณ์ยิงพารากอนหรืออะไรสักอย่างพารากอนเนี่ย แล้วผมก็มาเห็นอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วมันทำให้เราเรามีแวบหนึ่งกันว่า วันนี้มันวันบ้าแล้วมันจะเกิดอะไรแบบพร้อมกันขนาดนั้น
<laughs> ใช่ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกจิตตกนะฮะ
ใช่ นี่แหละมันมันเลยกลายทำให้เราจิตตกแล้วเราทำให้เราแบบมันมีส่วนในการกดทำให้เราสยามจะไปสยามจะไปสยามจะไป
เออ
คือมันมันทำให้เราแบบ นึกออกป่ะ
แต่สถาบันข่าวเนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่ให้ความปลอดภัยกับสิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟัง
เออมัน ใช่ อ่ะหรือหรือหรือถ้าเกิดทำแบบข่าวไวก็คืออ่ะหรือง่ายๆเลยอ่ะคุณกรองข่าวสิสามย่านเกิดงั้นจริงหรือเปล่าไอ
เออ
อ่าอะไรนะเอมบาซี่เกิดอะไรจริงหรือเปล่า
ที่นู่นที่นี่อ่ะมันมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่าไม่ใช่ว่าปล่อยให้เออ
คุณทำหน้าที่นี้ก็ได้แล้วคุณเอาตรงนี้มาออกออกเป็น breaking news เพื่อเพื่อแก้แก้ข่าวความเข้าใจผิด
เข้าใจเข้าใจ
อะไรอย่างนั้นอ่ะคือคือมันมีหลากหลายทางที่คุณสามารถทำได้โดยที่คุณสามารถให้ข้อมูลกับประชาชนได้อย่างมีประโยชน์
อ่ะ โดยที่คุณไม่ต้องมานั่ง catch up กับไอความเร็วของการสรุปงานของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องสรุปเร็วหรอกคุณทำให้มันดีอ่ะ
ใช่ ผม ผม ผมว่าเอาจริงๆนะ
อืม
สำนักข่าวพวกเนี้ยทำข่าวจริงจังอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันผ่านไปชั่วโมงสองชั่วโมงถามว่ามันข่าวมันดีเลย์ขนาดนั้นผมว่าไม่ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืมอ่ะ
ผมว่ามันมันข่าวมันยังพอมีเวลาในการทำให้คนแบบเห็น engagement ได้
อ่ะเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปทำเทปใหม่
อ่า <laughs> โอเค
นะก็ประมาณนี้นะฮะก็อยากจะฝากเอาไว้นะเรื่องเกมนะไม่ใช่
มันเยอะเนาะโอเค ครับ
ต้นต่อนะครับจากการสรุปจากการอ่านข่าวอ่านรวบรวมงานวิจัยมาเล่าให้ฟังนะเกมไม่ใช่ต้นต่อความรุนแรงนะจริงๆแล้วไอ้ด้าเนี่ยคือคนต้นต่อความรุนแรง
อืม อ่า ใช่ แล้วก็
ไม่ใช่
ไอ้บ้าเราก็พูดว่าเราก็จะเสริม experience ของเราลงไปด้วยว่าโอเค
อ่า
อันเนี้ยสิ่งที่เราเติบโตมาอันนี้ยอมรับว่าเราก็เคยเป็นคนสองคนที่แบบก็เล่นเกมอ่ะ
อ่าผมเลยไอ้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 นี่ติดเกมแต่ผมไม่ติดเกมแต่ผมกระทืบมัน
ผมมาติดเกมเลย อ่ะผมติดเกมเลยอ่ะผม addict เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออแต่ผมแต่ผมต่อยมัน
ผมก็รอดมาได้ทุกวันนี้แล้วผมก็ยังไม่ <laughs> ไม่ได้ไปฆ่าใคร
ใช่แล้วมันก็ไม่เคยต่อยผมด้วยแล้วผมต่อยมันคนเดียว
เออ
ดังนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเล่นเกมแต่มันเล่นเกมเยอะกว่าดังนั้นเนี่ย
สรุปคลิปนี้คลิปประจานแม่งอ่ะ
<laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนนะพบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าไปทำร้ายใครเขานะครับ
ครับ
อ่า
รักนะ เพื่อ
<laughs>